สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เราจะพาไปรู้จักกับพระเอกซีรีส์ดังในตอนนี้นะคะ Wei zhe ming นะคะ มาจากซีรีส์เรื่อง Unforgettable Love หรือภาษาไทยเราเรียกว่ารักนี้ไม่ลืมเลือนนะคะ พระเอกหล่อมาก หน้าตาลูกคุณมากจ้ะทุกคน เดี๋ยวเราจะพาไปเปิดเว่ยป๋อของพระเอกคนนี้กัน แล้วจะแพจะพาแปลเป็นภาษาไทยด้วยนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ แอดมินขอแนะนำเลยว่าแอดมินไม่เก่งภาษาจีนเลยนะคะ แต่มีความชื่นชอบในพระเอกจีนคนนี้มาก ก็เลยพยายามที่จะแปลเว่ยป๋อให้ได้นะคะเว่ยป๋อเป็นสิ่งที่พระเอกคนนี้อัปเดตในทุกๆวันนะคะ เกือบทุกวันเลยก็ว่าได้เลยจะเอามาแนะนำแปลเป็นภาษาไทยให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ ประโยคแรกง่ายๆเลยนะคะ ตามที่ลูกศรชี้เลยนะ Wei zhe ming นะคะ Wei zhe ming เป็นชื่อของพระเอกคนนี้นั่นเองนะคะ ใช้ชื่อในเว่ยป๋อว่า Wei zhe ming ไมส์คำถัดมานะคะ อยู่ด้านล่างชื่อนะ อ่านว่ากวนชู กวนชู แปลว่ากำลังติดตามนะคะ แอดมินอ่านผิดอะไรก็ขออภัยด้วยนะ ต่อมานะคะ เฟนซือ เฟนซือคือผู้ติดตามนะคะจำนวน แปด ล้านแล้วนะคำต่อมานะคะคือเวยป๋อเหรินจาง เวยป๋อเหรินจางนี่คือแปลว่าการรับรองจากเวยป๋อนะคะ เวยป๋อเหรินจาง <laughs> พยายามออกเสียงให้มันถูกอยู่นะคะเนี่ย <laughs> ต่อมา เก๋อโชเหยียนเยน เก๋อโชเหยียนเยน แปลว่านักร้องนักแสดงนะคะ เก๋อโชเหยียนเยน คลิปนี้ก็หมดเพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวรอติดตามคลิปถัดไปนะคะ จะมาอัปเดตเวยป๋อของเว่ยเจ๋อหมิงให้ดูกันอีกนะคะ ผิดพลาดประการใดออกเสียงผิดยังไงก็ขอโทษด้วยนะคะ